อันนี้คือต้นกระทือค่ะ กระทือเป็นพันไม้ชนิดหนึ่งค่ะ คล้ายๆบรรดาพวกข่าพวกขิงอะค่ะ นะ เราจะกินหน่อมันหรือหัวของมันเนี่ยแง่งของมันเนี่ยค่ะ เราจะไปใช้ดับคาว พวกแกงกบ แกงปลาไหล พวกหมูป่า พวกอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ เนาะ เราจะปลูก กระทือต้นนี้ก็ซื้อมา ต้นละ 15 บาท จากแหล่งที่เขาขายพันไม้ ซื้อมาหลายวันแล้วค่ะ แต่ไม่ได้ปลูก เราก็ขุดหลุมจะปลูกกระทือกัน กระทือที่เราไปใช้ทำแกงเนี่ย แต่ประโยชน์สรรพคุณของมันจริงๆเนี่ยดีมากๆเลย แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ มันดาทำให้ขับพิษภายในร่างกาย และอีกหลายๆอย่างค่ะ นะใน Google บอกว่าร่วม200ข้อเนี่ย เข้าไปอ่านดูเลยนะคะ เรามาปลูกกัน เนี่ย ซื้อมาก็ หลายวันแล้วที่จริงเราอาจจะแบ่งออกไปหลายๆกอก็ได้นะเนี่ยหน่อตรงเนี้ยมันก็กินได้เขาบอก หน่อเนี่ยคือตอนเด็กๆที่บ้านปลูก พอจะแกงพวกบรรดา พวกกวางบางทีซื้อเนื้อกวางมาหรืออะไรเงี้ยนะตะภาพน้ำ หรือพวก สัตว์ป่าต่างๆเนี่ยค่ะ เนาะ ตอนเด็กๆแม่ก็บอกว่าไปขุดหัวทือมาจริงๆมันก็คือกระทือเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะปลูก ขุดหลุมแล้วปลูก เราก็จะมาดูกันว่า มันจะโตขนาดไหนจริงๆแล้วมันใบมันก็เตี้ยๆพุ่มๆแบบนี้ค่ะ เราเคยเห็นมาตั้งแต่เด็ก แล้ววันนั้นไปที่เขาขายพันไม้เจอก็ซื้อมาทันทีเลย เด็กรุ่นใหม่อาจจะทานไม่เป็นนะคะ แต่ถ้าไปตามร้านอาหารป่าเนี่ย เขาจะ ใช้ในการ ไปผัดเผ็ดไปทำอะไรที่ดับคาวได้ดีมากๆเลยก็แบบเดียวกับพวกกระชายขมิ้นขาวอะไรเนี่ยแหละค่ะ เนาะ บุกกระทือเลย หน้าฝนนี้มันก็ขึ้นง่ายเดี๋ยวมันก็แตก นะเดี๋ยวก็แตก ไม้ชนิดนี้เราไม่จำเป็นต้องรดน้ำบ่อยก็ได้นะคะไม่จำเป็น คล้ายๆพวกขมิ้นนั่นแหละปลูกแล้วปลูกเลย ช่วงนี้เราอาจจะ รดช่วงที่ปลูกใหม่ๆเราอาจจะรดมันนิดนึง แต่ต่อไปก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าหน้าแล้งจริงเนี่ย ใบมันถ้าไม่งามเราก็ขุดแง่งของมันมาทำอาหารได้ นะ แต่ถ้ามีหน่อ หรือมีต้นอ่อนของมันเราก็ดึงมา เอาต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้เลยค่ะ ขับลมดีมากๆเลย ที่แน่ๆก็ดับกลิ่นคาวต่างๆ เนี่ยค่ะ เอามาผัดเผ็ดกบผัดเผ็ดปลาไหล มารู้จักกันนะคะ ต้นกระทือค่ะ กระทือ พันไม้ชนิดเดียวกับพวกขมิ้น ขมิ้นขาวกระชาย ใบมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ พุ่มๆเตี้ยๆนะ นี่ ปลูกกันค่ะ ปลูกกัน ง่ายๆกับยาย SOPIN นะคะ มีอะไรก็ปลูกไป มีที่ว่างไม่ได้เลย เนี่ยใบมันหอมหอม ใบมันหอมมากๆเลย หอมเครื่องเทศ เนี่ย หอมจริงๆ แตกต่างจากกระชายจากขมิ้นนะ มันก็เป็นลักษณะของมันค่ะ ก็แนะนำค่ะ แนะนำสมุนไพรกระทืออีกชนิดหนึ่งค่ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ